ครับคาร์ไบรท์โปรดักส์นะครับ ขอรีวิวสวยๆอีกคันนะครับ ใครที่ใช้รถ MG4 อยู่นะครับ คันนี้โฉม 2025 นะครับ นี่ทีนี้เราทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมแต่เราตัดใหม่ตรงรุ่น MG4 คันนี้นี่นะครับ MG4 คันนี้ นะครับ ปี 2025 ก็จะต่างกับปี 2023 นิดนึงนะครับนี่อันนี้ผมถ่ายดูตอนป้ายแดงนะครับ ก็มีส่วนต่างก็ตรงของหมอนหลังนะครับ ว่ารุ่นนี้ก็เป็นหมอนหลัง 3 ใบนะครับ เราทำหุ้มเบาะแบบสวมที่เห็นอยู่นี้คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิมทำไมถึงต้องสวมทับ เพราะเราต้องการรักษาเบาะเดิม เบาะเดิมที่ว่าเป็นผ้าอยู่นะครับ เราก็ทำหนังสวม วันหนึ่งไม่ใช้เนี่ยถอดออกนะครับ ของเดิมก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะหลังจากใส่ไปอีก 5 ปี 6 ปีถอดมาข้างในก็ต้องสวยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้สามารถพิสูจน์กันได้นะครับ เราทำสวมแต่เราตัดใหม่นะครับ เห็นไหมฮะมุมรอยตะเข็บในการเดินด้ายในการเย็บนะครับ เราตัดใหม่ตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกสีดำแล้วก็ด้ายเย็บสีดำข้อพิเศษของทางร้านเราคือ เราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนะครับ ฉะนั้นเรารับประกันปริแตกให้ถึง 3 ปีนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน นี่ข้างหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับ หนังเราใช้หนังลามิเนตแบบนี้เบาะก็ยังพับได้เหมือนเดิมนะครับนี่มีช่องตรงนี้ก็สามารถที่จะพับนะครับนะทั้งสองฝั่งนะครับ พับได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับว่าสามารถพับได้ นะฮะไม่ใช่ว่าสวมเอามาถึงแค่ตั้งอย่างเดียวไม่ใช่นะครับนะก็สามารถที่จะพับได้นะครับก็กดครับลงไปเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง ฝั่งโน้นก็พับได้ หนังลามิเนตจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะนี่คือลักษณะพิเศษของทางร้านเราทำไมงานเรียบเข้ารูป เพราะเราหนึ่งตัดใหม่ตรงรุ่น 2 เราใช้หนังลามิเนตนะครับหนังตัวนี้เป็นหนังเทียมนะฮะแต่เป็นหนังเทียมเกรด A ตัวหนาเกรดพรีเมียมนะครับประกอบฟองน้ำ5 มิลลามิเนตด้วยผ้า T-cord ลามิเนตคืออะไรคือการประกบด้วยความร้อนแล้วรีดลงมา มันจะไม่ยุ่ยง่ายนะครับ ผมเอาเล็บขูดให้ดูคืออย่างนี้ ถ้าทั่วๆไปเขาจะใช้เป็นสปันบอลนะครับ แต่ของเราเนี่ยด้านหน้าสัมผัสทั้งหมดเลย เราจะใช้เป็นผ้า T-cord แบบนี้ครับดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับฮะแต่ว่างานเราพยายามให้ กับลูกค้าคุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับ ร้านอยู่ลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 ใครที่ใช้ MG4 อยู่นะครับ ติดต่อมาได้นะครับต้องการรักษาเบาะท่านให้อยู่กับท่านยาวนานนะครับ ป้องกันฝุ่นลาดพร้าว 124 นะครับ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานมีห้องรับรองลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ มาเลือกสีรอรับได้เลย หรือสั่งไว้ก่อนนะครับ มาถึงใส่เลยก็ไม่ต้องรอนานนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 หรือทาง Line แอดนะครับ มีแอดนำหน้า CAR99 มีแอดนำหน้านะครับ @car99 เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ